ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Jitja นะคะ Jitja diy นะคะวันนี้ก็จะชวนทุกคนมาทำโมบายจากหลอดนะคะ เป็นโมบายรูปฟักแบบแขวนประดับนั่นเองค่ะ หากนะคะท่านคนไหนที่รอโมบายเรืออยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะทำแล้วนะคะ ฝากกดติดตามเอาไว้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานั่นเองค่ะ โมบายรูปฟักนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็หัดพับหลอดสามเหลี่ยมเอาไว้นะคะ แล้วก็พับเป็นนะคะ บางคนก็เรียกว่าเป็นดาวนะคะ แต่จิตจะเรียกว่าสามดอกสามเหลี่ยมดอกจิกมากกว่านะคะ แบบนี้นะคะ สามารถทำได้ไม่ยากเลย ดูตามได้เลย ไปดูกันเลยค่ะ มาฝึกพับหลอดสามเหลี่ยมกันค่ะ สำหรับท่านคนไหนที่ยังพับไม่เป็นนะคะ ก็ใช้กรรไกรตัด เอาหลอดแบบยาวนะคะ เอาหลอดแบบยาว ขวาทับซ้ายนะคะ หรือใครถนัดซ้ายทับขวาก็ได้ แต่ด้านที่จะเอามาทับข้างบนต้องเป็นด้านสั้นนะคะ เสร็จแล้วก็เอาส่วนเนี่ยจะเป็นช่องให้สอดนะคะ ช่องที่ยาวๆค่ะ เอาสอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปก็จะได้สามเหลี่ยมแบบนี้ เขายังแบนอยู่นะคะ ให้ทุกคนใช้นิ้วนะคะ แหย่เข้าไปนะคะ พยายามไล่ไล่ไล่นะคะ ให้เขาเป็นสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ เมื่อเราทำได้สามเหลี่ยมแบบนี้ เราก็เก็บ ด้านสั้นนะคะ พับเข้าไปแล้วตามด้วยด้านยาว พับม้วนเข้าไปนะคะ เรื่อยๆ ให้ได้ตามทรงของสามเหลี่ยมที่เราทำเอาไว้นะคะ แค่นี้ค่ะ ตัดปลายหลอด ถ้าปลายหลอดยาวเกินไปนะคะ ก็เก็บปลายหลอด ก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้เลย พร้อมที่จะเอามาเย็บแล้วค่ะ
เมื่อเราพับหลอดนะคะ ได้เท่ากับ สี่สิบแปด ชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเย็บเป็นตัวฟักกันก่อนนะคะ เย็บรูปฟัก สี่สิบแปด ชิ้นหรือว่า สี่สิบแปด กลีบนั่นเองนะคะ เริ่มจากการเริ่มเย็บนำเข้ามาก่อน สอง ชิ้นนะคะ เข้ามาก่อน สอง ชิ้นหรือ สอง กลีบนะคะ เย็บมัด ให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มเย็บให้เป็นดอกหนึ่งดอกนะคะ โดยการเย็บให้ได้ครบหกกลีบนั่นเอง ก็จะเท่ากับหนึ่งดอกค่ะ เมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็เย็บทุกส่วนให้ติดกัน เสร็จแล้วเราก็ทำชิ้นงานให้แข็งแรงค่ะ นำเลื่อมดอกไม้นะคะ หรือไข่มุกนะคะ มาประดับตกแต่งเพื่อความสวยงามนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำหลอดอีกชิ้นหนึ่งนะคะ กลีบหนึ่งมาเย็บมัดให้ติดกัน เสร็จแล้วแทงเข็มไปตามหลอดที่ยาว แล้วก็เริ่มเย็บไปเลยค่ะ เพิ่มเข้ามาอีกนะคะ อีกหกชิ้นหรือว่าหกกลีบนั่นเองก็จะได้อีกหนึ่งดอก เราจะเย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบหกดอกนั่นเองค่ะนะคะ เรียงยาวไปเลยนะคะ เรียงยาวไปเลยแบบนี้ค่ะ อ่า ให้ได้ครบหกดอกนะคะ อ่า จะนับเป็นดอกเป็นดอก นะคะ ถ้าท่านไหนดูไม่ทันนะคะ ก็นะคะ ดูหลายๆรอบเอานะคะ อันนี้ก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะคะ อ่า ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ค่ะ อันนี้นะคะ เราก็เริ่มเย็บให้ติดกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปแบบเร็วเลยนะคะ เรียงยาว อ่า ครบหกแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะเย็บให้เขาติดกันนั่นเองนะคะ แล้วก็จะได้เป็นแบบวงกลมนะคะ คือรูปฟักต้องได้แบบกลมนั่นเองค่ะ จับเย็บติดกันนะคะ ทั้งสองด้านทั้งสองมุมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เมื่อเย็บติดกันนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาเริ่มนะคะ ใส่หลอดนะ เราจะมาเริ่มเห็นไหมคะ เห็นตรงช่องว่างที่เหลือไหมคะ นะคะ ตรงช่องว่างที่เหลือๆนะคะ ตรงนี้เราจะเริ่มนะคะ เย็บหลอดเข้ามานะคะ ตรงช่องช่องว่างนะคะ แบบนี้นะคะ เย็บเข้ามา อ่า เย็บเข้ามา เย็บเพิ่มเข้ามาค่ะ นะคะ มันจะได้แบบเต็มนะคะ จะได้เต็ม นี่นะคะ ตามช่อง ตามช่องทุกช่องเลยนะคะ เย็บมัดให้แน่นนะคะ ใส่เลื่อมดอกไม้ประดับให้เรียบร้อยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ช่องว่างที่ว่างอยู่นะคะ ใส่เข้าไปหนึ่งชิ้นเราจะนับได้ เอ่อ ห้ากลีบนะคะ อ่า ดูนะคะ นี่คือการเพิ่มเข้าไปแต่ละช่องนะคะ หลังจากที่เราเย็บติดกันแล้วนะคะ คือเราจะทำพยายามทำให้เขาเป็นรูป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเข้าหากันนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อความคงทนของงานและความสวยงามด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเริ่มเย็บเข้าไปนะคะ อ่า จุดที่เขาว่างๆอยู่นะ เห็นไหมคะ เขา
อ่า เราก็เย็บไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกช่อง
เสร็จแล้วเมื่อเต็มเราก็ประดับด้วยเลื่อมดอกไม้เห็นไหมคะ ด้านล่างกับด้านข้างบนนะคะ ใส่ให้เต็มก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ใส่เต็มแล้วจะได้เป็นแบบนี้ ต่อมาพักเอาไว้ก่อนนะคะ เย็บตัวกลมเป็นที่ห้อยก่อนนะคะ โดยนำหลอดมาทั้งหมดสิบกลีบนะคะ ข้างละห้ากลีบนั่นเอง เพื่อจะทำเป็นที่ห้อยที่แขวนของตัวโมบาย แล้วก็โยงลงมาหาตัวโมบายรูปฟักนั่นเองค่ะ อ่า เหมือนเดิมค่ะ เย็บหลอดสามเหลี่ยมเข้าไปก่อนสองกลีบ เสร็จแล้วก็มัดให้แน่น แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีกสามกลีบ รวมเป็นห้ากลีบ เย็บให้แน่น เมื่อเย็บชิ้นงานให้ติดกันก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วทำสองชิ้นมาเย็บประกบติดกันเลยค่ะ เย็บทั้งสองชิ้นงานประกบติดกัน เพื่อจะไปร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็โยงรูปฟักขึ้นมา ใช้ได้ทั้งหมดสี่เส้น สี่มุม โดยเว้นระยะห่างเท่ากันนะคะ เมื่อได้สี่เส้นเสร็จ เราก็เอามาโยงกับตัวกลมเมื่อกี้ ขั้นตอนนี้คือการพับหลอดสามเหลี่ยมดอกจิก พับซ้ายเข้ามา พับขวาเข้ามา พาหลอดก่อนนะคะ พาหลอดก่อน พับขวาเข้ามา รีดให้เรียบ กลับไปด้านหลัง พับกลับมาด้านหน้า แล้วก็หักนะคะ หักด้านหลัง เสร็จแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าเป็นสองกลีบแบบนี้ หนึ่ง สอง เสร็จแล้วเราต้องการกลีบที่สาม พับมาข้างหน้าอีกเหมือนเดิม พับไปด้านหลัง พับมาด้านหน้า หักข้างหลัง ก็จะเป็นสามกลีบแล้ว เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ พับด้านหน้าเข้าไป พับด้านหลังเข้าไป ตามรอบกลีบที่เราทำได้สามกลีบ ก็จะเป็นสามแฉกนะคะ เราทำแบบนี้นะคะ พับไปเรื่อยๆ จนปลายหลอดของเราสิ้นสุดนั่นเอง เมื่อปลายหลอดของเราสิ้นสุด เราก็ตัดแต่งปลายหลอดเพื่อที่จะได้สอดเข้าไปข้างใน สอดเข้าไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ จิกเข้าไปเพื่อที่จะทำให้หลอดสามเหลี่ยมนั้นพับหักงอนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จะได้สามเหลี่ยมดอกจิกเอาไว้ใส่กับลูกปัดและตัวกระดิ่งแล้ว เส้นสี่เส้นเมื่อกี้ที่เราโยงเราก็ร้อยขึ้นแบบนี้ จะได้สี่เส้นสี่สาย เรียบร้อยแบบนี้เลย ก็จะเป็นที่แขวนของตัวกระดิ่ง ลงไปด้านล่าง ตัวกระดิ่ง กระดิ่งลูกปัด เราก็จะร้อยเข้าไปอีกหกเส้นร้อยกระดิ่งลูกปัดให้ได้หกเส้น แล้วเราก็มาใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จุดตรงนี้เลยนะคะ โดยการร้อยเข็มเข้าไปเลยนะคะ แทงเข็มสอดเข้า แบบนี้ค่ะ ทำให้ครบหกเส้น ก็จะได้เป็นโมบายฟักแบบนี้ไว้สำหรับห้อย ไว้สำหรับแขวนประดับตกแต่งแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชม หากท่านไหนสนใจงานโมบาย หรือว่างานปลูกต้นไม้นะคะ ก็กดติดตามเอาไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะ ช่อง Jitja diy ก็จะมีนะคะ โมบายแบบต่างๆ มาให้ท่านได้ลองฝึกทำกัน หรือเราจะทำขายเพื่อสร้างรายได้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ